สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม nenine นะครับผมและในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับคลิปหน้ากล้องอีกครั้งหนึ่งครับผมใน EP ที่ 16 แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามที่น่าสนใจดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งในคำถามที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับผม ซึ่งก็ได้ถามผมว่า ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าทำไมพี่ถึงยังคงทำช่องอยู่ต่อไปเรื่อยๆทั้งที่มีคนดูน้อยๆผู้ติดตามก็ขึ้นช้ามากอันนี้อยากรู้จริงๆครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นคำถามที่โคตรดีมากเลยนะที่ผมอยากจะเจอมานานละซึ่งก็มีคนถามมาจริงๆนะซึ่งเนี่ยมันเป็นคำถามที่ผมยกให้เลยว่าเป็นคำถามที่ดีที่สุดแห่งปี 2024 เลยนะครับผม เป็นคำถามที่โคตรดีเลยไม่อยากจะพูดเยอะเลยนะครับผมโอเคนะเราก็มาตอบเขาเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมโอเคอาจจะผิดๆถูกๆนะเพราะว่าดีใจเนาะมันตื่นเต้นโอเคนะครับผมจะขอพูดช้าๆนิดนึงนะจะได้ไม่ต้องรกเกินไปนะโอเค ครับเขาก็ถามนะว่าทำไมผมยังทำช่องอยู่ต่อไปเรื่อยๆทั้งที่มีคนดูน้อยใช่ไหม เพราะว่าผมมองว่านะครับตอนนี้ผมยังเรียนอยู่นะครับผมและ ไอ้เรื่องเป็นห่วงตรงเนี้ยผมยังไม่มีห่วงเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังทำต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผมไม่มีท้อนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามขึ้นช้าเนี่ยคือยังไงนะใช่ครับผมมันก็นานแล้วล่ะ4 ปีอะยังไม่พันสักทีอะแต่บางช่องเขาทำที่หลังผมแป๊บเดียวเขาก็ขึ้นพันกันหมดแล้วเพราะว่าเขาทำดีเนาะ ผมทำสู้เขาไม่ได้ ก็ได้เท่านี้ไปแล้วกันนะครับโอเคแต่ไม่อยากเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะเพราะว่า เราก็ดีในแบบของเราเนาะ แล้วแต่คนจะคิดแล้วกันไม่ได้อยากอวยตัวเองนะครับ แล้ว ไอ้ปัจจัยเหล่านี้มันยังไงนะครับผมถึงจะทำได้นะครับพูดสรุปให้รวมๆเลยนะเพราะว่า นะครับเพราะถึงแม้ว่าฐานแฟนคลับผมจะน้อยมากๆนะหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะน้อยนะผมทั้งคนดูยอดไลค์ที่ได้ในแต่ละคลิปคือน้อยจัดๆนะครับผมบางคลิปคนดู500แต่กดไลค์ 5-6 คนเงี้ย มันก็เสียความรู้สึกนิดนึงนะว่าแบบเอ้ยคนดูเยอะชิบหายแต่ไม่มีใครกดไลค์ให้กดติดตามให้เลยนะ มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบน้อยใจนิดนึงนะแต่ว่าคิดในแง่ดีครับผมว่าอย่างน้อยมีคนมาดูแล้วผมปั๊มยอดวิวให้ผมช่องผมไปได้เรื่อยๆนะก็ถือว่าดีนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ประมาณอีกแค่42 ซับเนี่ยผมก็ 1,000 แล้วล่ะนะครับ โอเคนะก็ผมมั่นใจแล้วว่าปีนี้เราจะถึง 1,000 ซับอย่างแน่นอนนะครับ โอเคแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมสำหรับผู้ชมตรงไหนที่ นะครับสงสัยนะครับว่าผมเนี่ยจะทำต่อไปหรือเปล่า พูดตามนี้เลยว่าทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเรียนจบขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องหางานทำแต่ถ้าทำช่องนะครับผมทำ YouTube ต่อไปเนี่ยมันไม่ work จริงๆเนี่ย ก็อาจจะต้อง ลาวงการแต่ตอนเด็กๆเนี่ยผมเองก็ปฏิญาณไปนะว่าจะไม่ลาวงการ YouTube แต่ว่าถ้าสถานการณ์มันบีบบังคับเนี่ยผมก็จำเป็นต้องไปนั่นแหละนะครับผมถึงแม้จะชอบมันก็ตามนะครับเพราะว่า คุณก็รู้นะผมในปัจจุบันนี้เนี่ย พวกค่าของเนี่ยแม่งแพงชิบหายเลยนะครับ เออ นะเราก็ ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของเราอะเนาะครับ เออ ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมถือว่าจะเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณเดมอนด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมตอบคำถามในคลิปนี้ นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากถามคำถามอะไรน่าสนใจเนี่ยลองถามผมมาได้นะ ผมแบบเอาขอคำถามที่แบบเป็นสาระแล้วก็ นะขอคำถามแบบสาระนะครับ อันนี้เป็นเชิง Q&A ไหมก็ไม่ใช่นะ เออ ก็ยังไม่ใช่นะครับผม Q&A เนี่ยเป็นการตอบรวบรวมทีเดียว แต่นี่เป็นการตอบแบบคลิปต่อคลิปนะครับผม โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะผม ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะผม NE9 สวัสดีครับ